มีป้าคนเดียวนั่นแหละ
ยังไงเฮ็ดหอมแดงอีกบอกให้ยังไงเมื่อกี้เขามาเขามาติดอะไรให้เมื่อกี้
ไปกินข้าว
โซลาร์เซลล์อ๋อ
พี่กินข้าวยัง
ยังเลย
ใครสั่งโซลาร์เซลล์เพื่อจะติด
วันนี้มีน้ำมันไหม
มีแล้วครับมีน้ำมันแล้ว
เอฟ ซี ของ
เอฟ ซี
พี่อนุวัฒน์
อ๋อ เอฟ ซี พี่อนุวัฒน์
ของคุณอัมภัยเคอรี่
อ๋อเพิ่นก็เลยมาติดให้เลย ทางร้านมาติดให้เลย
จ้า
กี่จุดอ่ะ
หกจุด
หกจุดแล้วเหรอ
เออ
นู่นไงไป
อ๋อทางเข้าเลยพี่เอง
เข้านะ
หกจุดด้านหน้าสอง
สายไฟยังไม่มาโซลาร์เซลล์มาก่อนแล้วแสดงว่าความสว่างมาถึงเลยอ่ะ
ความสว่างมาถึงแล้ว
ตัวอายุรถอะไรเข้ามา
อ๋อเสาไฟทุกเสาเลยอ่ะ
ใช่ครับ
สว่างหมด
ทั่วสว่างมาเลยอ่ะกลางคืนมา
มีจุดไหนบ้างโจ้ลองโชว์หน่อยดิ
อยู่หลังคานี่ก็จุดหนึ่ง
โอ้
นั่นคือห้าใช่ไหมห้าหกตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ตรงนี้ฝนไม่ตกเหรอเนี่ย
ตกนิดเดียว
นิดเดียว
ก็เพราะอะไรนะหนหวยบอกว่า สาธุปูยังให้ตกนะ ผมล้างรถมาใหม่ๆ ก็เลยตกเอาแค่นั้นไป
แค่นั้นไป
โอ้ยหนหวย
จนรถเอาไปจอดอยู่ข้างนอกไว้
อืม
ผมล้างรถมาใหม่ๆ
โอ้ย
คุณปู
ได้ขันสมพักบัตรเนี่ยมากินด้วย
มีสมผักป่า
เอฟ ซี เพิ่น
เอฟ ซี เอามาให้ทั้งถั่วทั้ง
สมพักแป้นบ่
ส้มผักแล้วก็มีอาคาด้วย
ลวกขาป้าสมพักแป้น
เอาก่อนป้าเอ้ย
ฮะ
มีลวกขา
เขาก่อนอันนี้มาขีดด้วยแม่
หนึ่งเข่าก้อนแป๊บนึง
หอมหอมหอม
ป้ามาทีไรก็หิวข้าวเนี่ย
งานเยอะป้างานเยอะ
โอ้ย
เยอะเยอะ
โอ้เดี๋ยวจะรอข้าวร้อนๆอีกเข้ากันไหมเข้ากัน
สมพัก
สมพักแป้น
อร่อยมากป่ะ
สมพักแป้น
อร่อยจริงด้วย
แป้น
พอดีกินพอดีกิน
มาจากคุณนะ
บ้านสันติสุขแม่ไม้คือ
สมพักเนี่ยต้องสมพักสมพักแป้นถึงแซ่บถ้าถ้าถ้าแบบต้นหอมมาคั้นเนี่ยมันจะแบบว่าบางทีเคี้ยวมันจะขึ้นจมูกนะอย่าผักแป้นภาษากลางพักกับภาษากลางภาษากลางกับพักยัง
ส้มผัก
ส้มผัก
มา
ส้มเสี้ยนผัก
เนี่ยไปต้นมันเคยพักยัง
ส้มผัก
ผักแป้น
ผักแป้งไม่ให้ไม่ให้ขึ้นชายจับชายจับชายแล้ว
เอฟ ซี นะครับ ถ้ารู้จักผักอันนี้เออบอกผมหน่อยนะคอมเมนต์บอกผมหน่อย
บ้านเราเรียกว่าผักแป้น
แป้น
ผักแป้น
บ้านเฮาหั่นแหละยามเด็กน้อยเกิดใหม่น่ะ
กินกับตำบักหุ่งกระแซ่
มันเป็นวัดเป็นหยังละเป็นยำผักแป้นนี่มา
มันมีมันมีเหมือนขนมมันนึงอะที่ที่เขาใช้ผักอันนี้ทำ
ขนมครก
อืม
ขนมครกที่
ต้องเลยเนาะ ก็ห่อห่อเป็นเหมือนแป้งห่ออะ กุ้ยช่ายกุ้ยช่ายใช่ไหมเออกุ้ยช่าย
ใช่โจ้จะปวดเนี่ย
ป้าบอกอันนี้บอก
มันคนไม่ได้แล้วอยู่
ถ้ากินปลาถ้ากินนอกคาลวกนอกคาผม
เอาไหม
ทั้งนี้ก็หิวเพราะทั้งนี้เอ็ดแล้วก็เขาก็กินเลย
ผมก็เพิ่งกินอิ่มบางนี่เลยครับ
ผัดมานาน
นี่แหละ
ครับจับได้เดี๋ยวผมเปื้อนอยู่นะเพิ่งซ่อมรถมาเมื่อกี้
เดี๋ยวรอข้าวสุกแล้วก็หมดจานนี้แล้วก็ไปเอาใหม่แล้วกัน
ผม
เออจะมอบให้ทางกระปุกนั่นแหละ
ว้า
เขาไปแห้
ต้นก็เนี่ยเดี๋ยวพาพี่พาพ่อแม่เขาพาเนี่ย
ตกกระตก
ข้าวเปียกครับ
มามาพาเปียกกันละ
อันเพิ่นก็ว่ากินให้แน่เด้อกินให้แน่เด้อย่านแต่บ่กิน
โอ้ยคำพักเปลี่ยนเซ็ตนั่นแหละ
อันผู้ที่เอามาให้
ป้าแตนนะครับ เอฟ ซี
เดี๋ยวมันจะมาให้อีกป้า
กัปตันเพิ่ง
เพิ่งมาถึงซ่อมรถเพิ่งเสร็จ
โอ้โห
ลงมาจากบ้านหรือยังเนี่ย
ออกมาแล้ว
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ไลฟ์สดหรือยัง
ออกมาแล้วเขาบอก
กบเลย
เขียวดังกบๆเลยนะ เอฟ ซี
หน้ามันเลยนะ
ต้องแซ่บแบบเคี้ยว
น่าอร่อยเคี้ยวจุ๊บจุ๊บเอาพี่บอกพริกสดบอก
มะพร้าวขาวขาวกันเนี่ย ทำติดแกงพ่อ
ข้าวสุก
เดี๋ยวป้าว่าจะเฮ็ดเองเอาจะข้าว
อันนี้เราก็มีไฟนะโซลาร์เซลล์เนาะติดเสาไฟฟ้าทุกต้นเลย
อ่า
อันนี้จะดึงไว้กินข้าวป้ายำแล้วเลิกงาน
ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ผ่านพี่นวัดมาใช่ไหม
ครับผม
มาถึงพอดีไงค่ำๆพอดีกลับมาจากคำชะโนดน้ำฝนตก ก็เลยมามาตรงนี้มาไปเอาผ้าไปเอาผ้าที่เราใช้ห่มปู่อะผ้าสีทองผ้าสีขาว
ไปคำชะโนดมาบ่
ใช่
ป้า
ก็
กลางวัน เอฟ ซี กะว่าจะไปคำชะโนดมาหามานี่
พระอาจารย์ฝากบอกป้าว่า เก่งมากหญิงแกร่ง ป้าแตนตัวน้อยๆคือเก่งแท้เพิ่นว่าพระอาจารย์เพิ่นมาแต่กำแพงเพชร
อ๋อ
ฝากบอก
ฝากบังคลิปโออยู่แบบ
ครับ
ไม่ได้บังจบ
ป้าก็เพิ่งกลับมาจากคำชะโนดนะครับนะถึงกับต้องตกใจนะครับนะเมื่อเจอกับแสงสว่าง
กำลังขึ้นเนาะกำลังขึ้นกำลังขึ้น
คุณนะฮะ เอฟ ซี ใจ
จริงๆอันนึงเดี๋ยวจะตั้งไว้ตรงนู้นเนาะ
ผ่าน
ตรง
วัดนะฮะ
ตรงพ่อปู่
แล้วก็อีหยังอีกว่าบอกให้อันป้าแตนว่า
นะคะ
ผมเอามาอยู่ครับเอาที่รถ
ทางเฮ็ด
ไปไทยบ้านนอก
แล้วก็
ใช่ไหม
กรมกรมอันนั้นมาถึงแล้วนะครับป้า
หืม
กรมเอียงนะกรมทางหลวง
ทางหลวงชนบท
มาถึงแล้วมันบอกว่าอนุญาตเรียบร้อย
ไวมากเลย
เป็นฝากบอกป้าแตนเด้ออนุญาต
อนุญาตแล้วเด้อมา มาทำนั่นแหละครับ
เพิ่นก็บอกว่าคบกันแล้วเนาะเพิ่นก็บอกว่าคบป้าแตนแล้ว
มา
โอ้
จ่ายแล้วเดี๋ยวให้
เร็วมากเลย
อร่อยนะเนี่ย
แต่คือท่านแบบว่าอาจจะผ่านมาทางนี้ประจำอะไรประมาณนี้
ทางกลับบ้านเพิ่น
อ๋อแม่นแม่น
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นน่ะทางแต่ว่าเพิ่นจะผ่านบ้านนาดอกไม้บ้านนี้ไป แล้วก็ผ่านบ้านน้ำเที่ยงไปแล้วบ้านต่อไปเป็นบ้านของเพิ่น
อ๋อเลยฝากมาบอกโอเค
เพิ่นบอกอยู่
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวผ่านมาจะแวะมาดูแกบอก
ครับ
ก็เลยแวะมาเยี่ยมเยียนแล้ว
ครับ
ถือเป็นเรื่องที่ดีหลายอย่าง
ดีมากครับ
อืม
วันนี้ เอฟ ซี มาเยอะมาก
เอฟ ซี มาเยอะ
เยอะครับ วันนี้นับไม่ได้เลยว่ากี่คัน แล้วก็ชาวบ้านก็เอานี่แหละเอาขานี่แหละมาให้
ชาวบ้านมานั่งเต็มอยู่
แล้วก็ที่ป้ากำลังนี่แหละ
นะ
เพิ่นเอามาให้
อร่อย
ได้ไม้บ้านสันติสุขเด้อเพิ่นว่า
อืมได้ไม้บันสันติสุขขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
บ้านเพิ่นอยู่แถวนี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งตลอดเพิ่นว่า
สมพักแป้นแซ่บ
แล้วก็มีอัน เอฟ ซี มาจากไหนก็
กกอก
ว่าไปฮอดกกอกแล้วบ่เจอเลยมาพี่อีก
อืมอ่ะก็กว่าไปเจอลุงพลเหมือน
มา
คือเขาไปกกอก
กับไปคำชะโนด
มานี่
บ่เจอ
ลุงพลไปเอ็ด
ไป
เฮ็ด
คำชะโนดต่อ
แอร์เฮ็ดหยังนี่แหละเพิ่นว่าน่ะ
อ๋อเพจแอร์รถ
อืมก็เลยบ่คบกับ
อ๋อลุงไปซ่อมแอร์รถวันนี้เห็นคลิปไทยบ้านนอกถ่ายให้อยู่ว่าพาคำคูณเข้าเมือง
คนมาแต่ต่างประเทศผู้ใดประเทศเลย
อืมโอ้ยหนูบ่ได้มาเหมือนเสาร์หนูแวะไปไอ้กรมทางหลวงแล้วก็ไปอันนี้ไหม
ไปแลกคนว่า
หมอทางหลวงแล้วก็ไปคำชะโนดมา
บ่ฮู้
ว่าบ่ายๆเนี่ยครับไปคำชะโนด
เวลาใด
อืม
ประมาณบ่ายสองประมาณนี้แหละ
ต้องหาคำชะโนดกับสี่โมงเนาะ
ก็เยอะ
ต้มผักเปี้ยนนี้อร่อยมากเลย
ไปถึงคำชะโนด
อะไรอะไร
ตัง
ต้มผักกล้วยครับ
นึกว่ามี
อันนี้กล้วย
เอาให้
ลืมเลยแล้วว่า พอลืมกระเป๋าตังค์เข้าไปต้องมีบัตรประชาชนนะ มีเลขบัตรเนาะหาใหญ่เลยเพราะมีต้องมีหมอพร้อมด้วยต้องมีบัตรประชาชนด้วยเราลืมกระเป๋าตังค์ไปบัตรประชาชนก็ไม่มีก็เลยดูดูดูตรงไหนไม่ได้ดูตรงบัตรไอ้ที่เป็นของหมอพร้อมอ่ะนี่หมายเลขไอ้นั่นเราอยู่ อืมก็เลยได้เข้าไม่งั้นคงไม่ได้เข้าป่า
อย่าเฝ้ากินอิ่มเด้อคาแห้งแซ่บ
หืมข้างแซ่บป่ะแม่
อืมแซ่บ
รสจานละเด้อ
หวานจุ้ยเลย
เอารอสักนิด
คาแห้งแซ่บ
รอสักนิด
เป็ดไปยังมาแซ่บนะ
คิดก่อน
ถ้าพรุ่งนี้มันจะเปรี้ยวแล้วเนี่ย
เอฟ ซี มาแล้วสองคัน
ต้องใส่ถังน้ำแข็งไว้
เอซีมาอีกแล้วป้าสองคัน
นะ
ขับผ่านนะ
ผ่านผ่านผ่านทำแล้วเขาเลิกงาน
เดี๋ยวไปยูเทิร์นมา
เดี๋ยวยูเทิร์นใช่ไหม
ป้าวันนี้เราจะวางแป้งแป้งขาวไหมป้า
วันนี้ซื้อมาป่ะพี่เน่ง
ลืม
ลืม
อ่า
ลืม
พี่
ลืม
พี่ลิงลืม
อะไรครับ
ก็สิจอดกับลืม
เรามีแป้งป๋องอยู่นะ
บอก
แป้งป๋องไม่มี
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงมาพอดี
ครับ
เดี๋ยวป้าไปเขียนประมาณตอนไหนประมาณไหนก่อน
ว่าถามก่อนเนาะ
ครับ
คือเมื่อคืนป้าแบบดูหรือเปล่าป้าวาดตารางเมื่อคืนนี่น่ะ
วาด
สวยสุดที่ป้าวาดมาเลย
ใครไม่รู้
สวยสุดที่ป้าวาดมาเลยนะ
สวยสุดเลยใช่ไหมป้า
สวยสุดแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมรอดูนะ
วาดด้วยใจ
ทำด้วยใจทำอะไรก็อะไรอีก
มันก็คือเป็น
ถ้าพับอย่างนั้น
เงินทอนกับตันหรือเปล่า
แปลงเอา
ผมไม่รู้
ครับ
ปอนถือ
โอเคครับ
ครับป้า
โอเคโอเคป้า
พรุ่งนี้รอดูผังนะครับ
ผมใช่ไหมไม่รู้เหมือนกัน
ป้ากินข้าวก่อน
ป้ากินข้าวครับ สวัสดีครับผม
โอ้แสบมันแสบแปลกไม่กินข้าวเลยไม่กินเหรอกินแล้วทานแล้วก็ได้
ไม่เนี่ยมี
ยังอยู่ยังอยู่
หกอันเลยเหรอ
อืม
ข้าวก่อน
ต้นเสาเลย
แล้วก็จะกินข้าวอีก
ลองกินเฉยๆดู ลองเลยเอาพูดจริง
แซ่บได้มันใหม่
ลองแบบกินแบบธรรมดาเลย
อันนี้ลวกมาแล้วเนาะ
ลวกแล้วครับ
เจียวบองเออ
อืม
หวานไหม
หวานข้าวหวาน
ข้าวหวานใช่ครับ
ใส่น้ำตาลเหรอ
มาจากกับเบกว่าคนเฮ็ด
ๆบ่
ให้หวาน
ข้าวหวาน
ตลอดกับเกลือก็พอ
เออใส่กินกับแจ่วบองนี่แซ่บด้วยนี่
ค่ะนี่นะมันแซ่บ
เพิ่นเอามาให้
แล้วก็เฮ็ดใหม่ๆพร้อม
เพิ่นว่าเฮ็ดจังได๋มื้อใดให้ไปเอาไปลกซอยกัน
ส่วนที่ส่วนที่
เจ้าสิบ่ได้ขายเด้อข่อยวาจังซี่แหละ
อืมนั่นดิ
เออส่วนเดียวกันนะ
พี่หนึ่งไข่โซบ้า
มันไอ้นี่ไงมัน
เอาปัดแตงนี่เนี่ย
เขามันทันสุก
แบบเครื่องนั้นเหรอแต่แกพูดเลยสวัสดีครับ
คนปลาทูของขวดลุง
วันนี้มีข่าวดี
ปนปนกับมี่
แต่ว่าตอนนี้
มีมี
อ่าเบิดใจพอดี
ใจว่าป้าเนี่ยเลย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต่อนี่
กลับเลย
คนแบบแซ่บ
เมื่อกี้ถ่ายแบบแซ่บด้วยอ่ะเห็นแบบนี้ลืมพยพ่นเลย
เรามีโซลาร์เซลล์มาหกอัน
ว่า
จาก
เห็นแบบนี้พยพ่นอยู่ไม่ได้ไกลเลยอ่ะ
อันนี้สุดยอดเลย
ทั้งหมดประมาณหกจุด
เวลาทำอร่อยมาก
จุดมุมตรงนี้แล้วก็มุมด้านนู้น
ขาเป็นแผลเหรอ
ครับป้า
สุดท้าย
กินยาแก้อักเสบหรือเปล่า
กินอยู่ครับป้ากินอยู่
ตรงเสาไฟ
โอ้ยพาไปล้างแผลเป็นแผลมือเม็ดคู่เพลอคู่นั่นแหละโจ้ให้มัน
แห้งนะ
บรรยากาศช่วงเย็นๆนะฮะเดี๋ยวเรา
โซลาร์เซลล์ประมาณร้อยวัตต์สว่างนะเนี่ยกำลังชาร์จ
ต้องหลอกมดแบบเป็นเลยมันสิบ่แซ่บ
โอ้แต่หนึ่งราคาหนูกับกินมาเบิดแล้ว มีหกตัว
มีหกตัวมีหกตัว
เฮ้ย ลุงมาไม่เหลือป้า
ตอนแรกก็นึกว่า
ลุงมาเนี่ยไม่เหลือทาน
ไม่ใช่
ของปวดก็ปวดปวดหูนี่
อ๋ออ๋อ
พอใส่แล้วบ่ทิน
พาไปดูนะครับ
พอใส่แล้วบ่
คู่ค่ะ
ครับ
มือว่านนี่มันบอกมาอยู่
โอเคโอเคโอเค
จ้ะรู้สึกเอาได้อว่านนี่ของอาม่าว่านนี่ฝากซื้อฝากซื้อ
ถ่ายแน่นี่ถ่ายแน่ซื้อได้น่ะ
ฝากซื้อฝากซื้อ
อืมแมนแมน
ทั้งเสียมทั้งทั้งผ้าทั้งเสียมทั้งขาดนั่นแหละฝากเพิ่นซื้อฝากเพิ่นซื้อ
เพิ่นเอามาให้เมื่อวานนี่แล้ว
ฝากซื้อก็เลยเพิ่นก็เลยมาให้ดีใจเงินลอยแล้วว่าในข้างเราไหวอยู่
ป้าแตนเราฝากซื้อ
ฝากซื้อ
แล้วซื้อมา
พ่ออยู่ยี่สิบบาท
เออ พาซื้อ
อืม
ว่าในเรื่องมันเงินหายรับของแล้วนะ นี่เลิกเอามาให้เพิ่นมาหอดพอดี
ครับครับครับ
จ้า
มากินข้าว
แล้วเนาะจบแล้วเนาะเพิ่นเอา
กินก้อนหน่อย
ค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
จ้านั่นแหละรู้แล้ว
ไม่ได้ค่ะ
เพิ่นสั่งซื้อแต่ยังบ่ได้
ผู้ใดมาเว้ายังอยู่ในนี้คือบ่ได้เปิดว่ะผู้ใดมาเว้ายังอยู่ ซื่อก็เว้าขึ้นมาเนี่ย
โอ้ยหนูก็บาน
ร้อยเปิดเองก็ได้ว่า
กินเยอะก็อ่านแล้วอดไม่ไหวแล้ว กินแล้ว กินอย่างกินนี่
กัปตันส่งรูปไปให้เขาหรือยังเขาขอรูปหรือเปล่า
ใช่แล้วครับ
ให้เหรอจะจะเอารูปมันลุงจิมมี่หรือเปล่า
เอดมินขอรูปหล่อๆผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงดีไม่มีรูปหล่อครับ
ลุงจิมมี่ตกใจนึกว่าเพิ่งสิบแปดรูปเพิ่นน่ะ โอ้ยล่ะ กับลูกชายเพิ่นน่ะกับลูกชายเพิ่นจะใครเป็นไผ
เอ้ยผมชนะ
ปวดโผแล้ว
ขึ้นเลยเรื่องของเพิ่น
เอาจนร้อยเหี่ยวกับบ่มีเว้ย
ขนาดขนาดต่อให้บ่
จนมันมีร้อยเหี่ยวลุงจิมน่ะเขาเลย
ยังบ่สู้เลย
คือจังหวะนั้นน่ะมัน
แอะ แอะไปที่ไปทางเนี่ย
ไปสวนมันไป ไปสวนมัน
ผู้ใดมา
ตลอดเลยเนี่ยตัวเนี้ย
แต่เลี้ยวเยอะ
ผู้ใดป่วยผู้ใดโทรไปเอา
อะไรนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
รถอัน
กำลังนึ่งข้าวข้าวกำลัง คุณแม่ทั้งหลายกำลังนึ่งข้าวอยู่
เก็บมือ
อะไรกินเธอนึงอะไร
เอาบ่ เอาไปเติมหน่อยใกล้ของเขาว่าเรื่องของเงินให้เจ้าเจ้าเติม
ยังนั่นน่ะ ถ้าจะไปหาปืนอยู่บนแบบมา สองมือสามมือนะ
ให้กลับมาบ้าน
ไม่ต้องตังค์มาเติมแก๊สเติมแก๊สทำแก๊สหมดเลยนี่ ฮะที่ว่านอนแล้วเนาะเติมแก๊สไหมมันม่วงก็ได้มั้ง มันม่วงก็มีเนาะ
อ๋ออยู่นี่อยู่หมู่บ้านน่ะหัวน้ำเที่ยงนี่
แต่เดี๋ยวเงินไปเติมแก๊สนะ
เขาเปลี่ยนถังมาอยู่นี่
สี่ร้อยสี่ร้อยสามสิบ
เปลี่ยนถังอยู่นี่นะ
บอกไปไปบ่
ไว้อยู่บนบ่
บ่เปลี่ยนทางเด้อ
ก็ต๊อบไว้อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ่เปลี่ยนทางอยู่ดอกแต่ว่า
ผมแบบ
เขาไปเปลี่ยนแบบ
ต๊อบไว้อยู่
ยาง
แบบบ่ต้องเปลี่ยนทางมีอยู่บ่
เปลี่ยนถังเขาเขาเมืองอยู่แล้ว
เขาเมือง
บ่
เปลี่ยนถังน่ะบ่ได้แล้ว
บ่แม่นแม่อยู่ในร้าน อยู่ร้านน่ะก็มี
มีอยู่เขาเขาเอาแก๊สใส่ถังเฮาเบอร์ อันนี้เขามาเปลี่ยนเอาถังให้
มันคือจะกลนะแม่
เขา
คือเอาทางไปทางเก่าเข้ามา
ใครแซงใครแซง
อ๋อ
เออเปลี่ยนถัง
ไปเติมอยู่ไสบัดนี้ อยู่ไส
มีดอก
นี่ดอกเนาะ
มานอน
เอาในเมืองคุณแหละ
อ๋อมันก็เมืองสกลพุ่นแล้วจ้ะ
เออ
มานอนมันสิมีอยู่
คนเนาะเปลี่ยนกัน
มานอนมึงภาษาก่อน
อีพวกไปมื้อนี้เขาบ่ได้ไปเนาะ
ใช้ความรอ
ไปสิเลยไปบ้านม่วง เออ
เขาหลุดมาแบบ